ชีวิตเกิดขึ้นมายังไม่ได้กี่ปี สองปี สามปี ก็ต้องถูกบังคับให้ไปอนุบาล ไปเตรียมอนุบาล ไปอนุบาล ไปโรงเรียน แล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัย การที่เด็กเพิ่งเกิดมายังไม่มีโอกาสได้เล่น ไม่มีโอกาสได้สนุกเลยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบัน เด็กจะต้องเรียนให้เยอะ จะต้องแข่งขัน จะต้องต่อสู้ จะต้องเก่ง จนกระทั่งเกือบ ยี่สิบ ปี หรือ ยี่สิบ กว่าปี เครียดและกลุ้มมาตลอดเส้นทางอันยาวนาน เรียนจบปุ๊บ ก็ต้องไปแข่งขัน ต้องไปทำงานหนัก ต้องไปหางาน ต้องเครียด ต้องกลุ้มกับงาน กับเงินไม่พอใช้ และก็สุขภาพทรุดโทรม มีปัญหาทางจิตมากขึ้น มีปัญหาทางร่างกายมากขึ้น เราเริ่มเจ็บป่วย ด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรคมากขึ้น ในขณะเดียวกันในสมองของเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยความเครียด ความกลุ้ม จนเป็นอาการของซึมเศร้า หรือ depress มากขึ้นมากขึ้น แล้วจากนั้นเราก็ตาย จบ แล้วก็สร้างลูกใหม่ขึ้นมา รับช่วงต่อไป นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปกติ ทุกคนเชื่อว่านี่คือชีวิตปกติต้องเป็นแบบนี้ ก็โลกมันเป็นแบบนี้ ยุคสมัยเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ดิ้นรนแบบนี้จะอยู่รอดได้อย่างไร จะมีอะไรกินได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ทุกคนเชื่อ สิ่งที่ทุกคนคิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เราเชื่อเราคิดว่านี้มันไม่ปกติ มันไม่ปกติเลยว่าทำไมมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดบนโลกใบนี้จึงทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยย่ำแย่ เป็นทุกข์เครียดกลุ้ม และก็เจ็บปวดทั้งกายและใจมากมายขนาดนี้ ทำไมเราจึงรู้สึกว่าเราไม่มีทางไป ทำไมเราจึงรู้สึกว่านี่คือเรื่องปกติ การที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนี่ยทำให้เรายอมจำนน ยอมรับมัน และไม่หาทางออก เราก็บอกว่ามันเป็นโชคชะตา มันเป็นเวรกรรม แล้วก็รับรับมันไป นั่นคือสิ่งที่เราเชื่อกันในปัจจุบัน เราเชื่อว่าโลกมันเป็นอย่างนี้แหละ การที่คน ป่วย แต่ไม่ยอมรับไม่เชื่อว่าตัวเองป่วยเนี่ย คนนั้นจะไม่มีวัน รักษาตัวเอง การที่คน ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยขาดอิสรภาพ ตัวเองเนี่ย ไม่มีอิสระ คนนั้นก็จะไม่มีวันคิดถึงอิสรภาพ การที่เราไม่คิดถึงการเป็นทาสเราก็จะไม่คิดถึงอิสรภาพ ไม่คิดถึงการปลดปล่อยตัวเอง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เราไม่คิดว่าเรามีทางเลือกอื่น เราก็เลย ต้องยอมจำนนและไม่เคยคิดที่จะหาทางออกที่ต่างออกไป คนทั่วๆไปถูกฝึกให้เชื่อว่า ในชีวิตเนี้ย ถ้าจะอยู่รอด มันมีงานให้ทำอยู่แค่เป็นครูเป็นหมอเป็นคนรับจ้างเป็นแรงงาน เป็นนักธุรกิจเป็น ตำรวจทหาร เป็นวิศวกรเป็นอะไรแค่นี้เท่านั้น อย่างอื่นเป็นไม่ได้ อย่างอื่นจะดูต่ำต้อยอย่างอื่นไม่ใช่อาชีพ นี่คือสิ่งที่ เราถูกฝึกให้เชื่อมาตลอด ชีวิตที่ผ่านมา พอเราเชื่อแบบนี้ เราก็เลยไม่คิดถึงอย่างอื่นที่จะเป็นอาชีพ ไม่คิดถึงอย่างอื่นที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ เราคิดว่าเกิดมาก็ต้องไปหางานทำ ถ้าไม่อยากหางานทำก็ต้องทำธุรกิจส่วนตัว ต้องมีอาชีพ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อะไรก็ได้ที่เราชอบทำสิ่งนั้นแหละ และสิ่งนั้นก็จะสามารถเลี้ยงเราได้ถ้าเราทำมันจนถึงที่สุด ทำมันจนเชี่ยวชาญจนชำนาญ จนรู้อย่างทะลุปรุโปร่งเนี่ย อะไรอะไรก็สามารถ สร้างรายได้ที่จะเลี้ยงตัวเองได้เสมอ หลายๆคน ไม่เคยคิดว่าการ เต้นรำ เป็นสิ่งที่จะเลี้ยงชีวิตได้ เพราะคนไทยสอนกันมาว่า พวกเต้นกินรำกินคือพวกที่ ไม่มีอะไรไม่มีความมั่นคง เป็นอาชีพที่ มีแต่ชื่อเสียงมีแต่ ความภาคภูมิใจที่ได้อยู่บนหน้าเวทีแต่เลี้ยงตัวเองไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เราสอนกันมาแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกวันเนี่ยคนที่เต้นรำเก่งๆเนี่ย สามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้เยอะมาก คนที่วาดภาพเขียนการ์ตูนเนี่ย แต่ก่อนคนก็จะเชื่อว่าพวกศิลปินส่วนมากก็จะเป็นพวกไส้แห้ง ไปเป็นศิลปิน อดอยาก ขาดแคลนชีวิตตกต่ำ คนก็จะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าศิลปินที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยมันมีน้อย แต่ศิลปินส่วนมากก็คือไส้แห้ง ไปวาดภาพสมัยก่อนเขียนการ์ตูนขายเล่มละบาท แล้วก็ไม่ได้พิมพ์เองมีโรงพิมพ์เป็นคนพิมพ์ด้วย ก็ทำให้เห็นว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันอดอยากขาดแคลน แต่ในความเป็นจริงแล้ววันนี้เด็กจำนวนมากอายุเพิ่งเก้าปีสิบปีสามารถวาดภาพขายออนไลน์ได้ สร้างรายได้มากกว่าพ่อแม่ของตัวเองอีกก็มี ฉะนั้น อะไรอะไรมันก็เป็นอาชีพได้ถ้าเราทุ่มเทกับมันจริงๆทำด้วยความรักทำด้วยความชอบ เราเลี้ยงได้เลี้ยงตัวเองได้เสมอเลี้ยงครอบครัวได้เสมอ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราทำมันด้วยความรัก ทำมันอย่างเต็มที่หรือยัง ส่วนมากเราไม่ได้ทำเต็มที่แล้วก็บอกว่ามันไม่ได้ใช้ไม่ได้ มันไม่จริง เราก็มักจะอ้างอย่างนั้นเสมอแล้วก็ไปหาอย่างใหม่ และจริงๆแล้ว คนเราก็ไม่ได้ค้นหาตัวเอง ไม่ได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ เราหาแต่ว่าอะไรจะสร้างเงินได้มากที่สุดได้เร็วที่สุด ฉะนั้นเราไม่ได้หาสิ่งที่เราชอบเราหาสิ่งที่จะสร้างเงิน นี่คือ สิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนในชีวิตของเรา การทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ย มันจะทำให้เรา เติบโตพัฒนาและก็ เลี้ยงตัวเองได้จริง แม้แต่คนที่ชอบปลูกผักถ้ามาปลูกผักจริงๆเนี่ยเข้าใจผักจริงๆเนี่ย เข้าใจธรรมชาติของผักตามธรรมชาติของมันเนี่ย คนปลูกผักก็สร้างรายได้ได้เลี้ยงชีพได้ไม่ได้มีปัญหา แต่คนปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อที่จะเข้ามันเข้าใจมันจริงๆเราทำตามที่ เขาพาทำ คนอื่นพาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นฉะนั้นเราไม่ได้เข้าใจจากประสบการณ์ของเรา เราฟังคนอื่นมาแล้วเราก็ไปทำตามคนอื่น การเดินตามคือความคุ้นชินของเรา ดังนั้นเราจึงมีแต่ความ ทุกข์ความผิดหวังความเครียดความกลุ้ม การไปไม่รอดแล้วก็จะมองเห็นชีวิตที่มืดบอด ชีวิตที่ไม่มีทางเลือก เราบอกว่านี่คือปกติของชีวิตเราในปัจจุบัน ถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็จบอยู่แค่นี้เราก็ต้องทน กับความ ทุกข์ความเครียดความกลุ้มต่อไปจนตาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันผิดปกตินะมันไม่ปกติเลย ฉะนั้นเราจะต้องหาความปกติให้เจอ ความปกติก็คือมนุษย์ต้องมีอยู่มีกินมีอิสรภาพ ฉะนั้นเราจะแสวงหาทางอื่นได้อย่างไรที่ไม่เป็นแบบนี้ เราจะไม่ใช่ข้อแก้ตัวหรือข้ออ้างว่าใช่สิเขามีเงินใช่สิเขามีที่ดินใช่สิเขามีนั่นใช่สิเขามีนี่ ถ้าเราไม่ใช้อันนี้ปุ๊บ เราก็จะมองเห็นอะไรกว้างขึ้นกว่า ที่เราเป็นอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่าใช่สิ เขามีนั่นใช่สิเขามีนี่ อันเนี้ย ก็จะทำให้เรา อยู่ในวงจร ที่มืดบอด นั่นก็คือ เราเห็นว่าเรายอมรับมันว่านี่คือความปกติ ที่ชีวิตจะต้อง อับจน อดอยากขาดแคลนคือความปกติ ไม่มีทางออกอื่นนี่คือการยอมจำนน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเรา จะต้อง ทำอะไรใหม่เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเพราะมันทุกข์มันเครียดมันกลุ้ม มันไม่ปกติ ฉะนั้นเราจะหาความปกติความปกติคือความนิ่งความเบา ความสบาย ความง่าย อะไรก็ตาม ที่ทุกข์เครียดกลุ้มยาก นาน โดยมองไม่เห็นว่าเมื่อไหร่มันจะจบ อันนั้นคือผิด เราไม่ควรที่จะ เดินหน้าต่อไป เราควรที่จะหยุดตรงนั้น และก็มานั่งคิดว่ามันยากเพราะอะไร มันเครียดเพราะอะไรมันกลุ้มเพราะอะไรและเราจะทำอะไรมันจึงจะแก้สิ่งเหล่านี้ได้ แค่นั้นเองเราก็จะเริ่มทดลองทดลองและเราก็จะเริ่มสนุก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  สนุกกับการรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้น เราก็จะอยู่เหนือคำว่าโชคชะตา เราก็จะมีความเพลิดเพลิน กับชีวิตที่เราออกแบบได้เลือกได้ นี่คือ ความงดงาม ของการมีชีวิตอยู่ เมื่อเราใช้ชีวิตตามปกติเท่านั้นเราจึงจะเห็นความงามของมันได้